ครับผมชัดเจนพันธุ์ข้าวครับวันนี้พาทุกท่านมาดูนะครับข้าวเหนียวกข24นะครับเป็นข้าวเหนียวสายพันธุ์ใหม่ล่าสุดนะครับที่มีต้นเตี้ยนะครับที่พัฒนาโดยกรมการข้าวนะครับ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากสกลนคร72นะครับกข24นะครับ มีชื่อเล่นชื่อจริงเนาะ นี่วันนี้พาทุกท่านมาดูนะครับผมได้ข้าวมา5ขีด นะครับก็ทำการตกกล้านะครับแล้วก็นำมาปักดำได้ประมาณ1เดือนแล้วนะฮะเกือบ1เดือนแล้วนะครับเกือบ1เดือนแล้ว นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ มาดู <coughs> ความแตกกอของเขาครับสำหรับกข24นะครับข้าวเหนียวต้นเตี้ยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26กอนี้26นะครับ26นะครับ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ <laughs> กข24แต่กอได้ประมาณ20กว่านะครับ ก็ ภารกิจของผมก็คือ หญ้าโซนนี้เลย <laughs> วันนี้คือหญ้าโซนนี้ต้องเอาให้เกลี้ยงนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่สูงนะครับเป็นจุดที่ดอนน้ำท่วมขังไม่ถึงนะครับ ถ้าขังสูงเข้าก็จะ จมน้ำตายนะครับก็เลย ต้องโยโย่ไว้นะครับก็ปล่อยให้หญ้ามันขึ้นแล้วมาเก็บเอาทีหลังเนาะนะครับ ฉีดยาคุมไปแล้วนะครับแต่ว่านะครับยาคุมก็ถ้าน้ำไม่ท่วมน้ำไม่ขังมันก็มีโอกาสเกิดได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็น ผักปอดหน้านะอันนี้กับเป็นขาเขียดนะครับ ผักปอดหน้ากับขาเขียด จะเป็น2ตัวหลักที่อยู่ในแปลงนาของชัดเจนเลยนะครับอาจจะมีกกบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับต้นกก นะครับกกขนาดกกทรายนะครับ มาจัดการกันครับ